สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่การทำนายดวงคลิปนี้เราก็จะมาในข้อที่ว่า พฤติกรรมของคุณนะการใช้ชีวิตของคุณกำลังตกเป็นเป้าสายตาของใคร นะคะเดี๋ยวเรามาดูกันเนาะว่าพลังงานของคุณนะคะเป็นชาวลัคนาอะไรราศีอะไรตัวเลขที่เกี่ยวข้องกับคุณนะวันเดือนปีเกิดวันที่เกิดนะคะ มีอคอเรียสราศีกุมธาตุลม พลูโตธาตุลมมิถุนกุม ยูเรนัสนะคะชาวธาตุลมมิถุนกุม เนปจูนนะคะธาตุดินคนเกิดวันพฤหัส เจมีไนน์ราศีมิถุนธาตุลมนะคะแล้วก็ วีโก้ราศีกันธาตุดิน มูนราศีมีนราศีกรกฎ ซักจิตริสราศีธนูชาธาตุไฟนะแล้วก็แคปริคอนราศีมังกรธาตุดินนะคะตัวเลขนะคะวันที่เกิดของคุณหรือว่าเบอร์โทรนะเลขท้ายเบอร์โทรศัพท์ของคุณนะมี เลข3เลข6เลข9เลข10เลข11 14 20 21แล้วก็22นะคะเดี๋ยวเรามาดูกันว่าชีวิตของคุณเป็นอย่างไรนะการใช้ชีวิตของคุณเป็นอย่างไร พลังงานของคุณเป็นอย่างไรการใช้ชีวิตของคุณเป็นอย่างไรนะคะ โอ้ The Empress เลยเนาะนะคะคุณจะเป็นผู้หญิงเป็นผู้ชายก็ได้ The Empress หรือว่า The Emperor นะคะชีวิตของคุณเป็นคนที่เหมือนกับ perfect นะคะดูมั่งคั่งดูร่ำรวยดู มีความที่เป็นคุณหญิงคุณนายนะคะทำงานเก่งหาเงินเก่งนะคะแล้วก็ดูแบบดูมีพลังดูเป็นราชินี นะคะที่หรือว่าเป็นผู้ชายก็ได้นะราชาราชินีที่เหมือนมีความโดดเด่นนะคะมีเสน่ห์ นะเก้าเหรียญก็เป็นพลังงานของผู้หญิงผู้ชายที่โสดนะพ่อม่ายแม่ม่ายหรือว่าเป็นพลังงานของหญิงสาวชายหนุ่มที่ไม่มีแฟนนะคะแล้วก็เป็นคนนิสัยดีน่ารักอ่อนโยนนะคะดูเป็นราชินีที่เลอโฉมนะทรงคุณค่า แต่นะพลังงานบางคนท่านก็เป็นพลังงานของหญิงสาวชายหนุ่มที่เจ็บปวดเสียใจในเรื่องราวของความรักมา หรือว่าคือแบบบางคนบางท่านนะคะก็เป็นพลังงานของคนที่ไม่ชอบที่จะให้ใครมารับรู้เรื่องราวชีวิตส่วนตัวสักเท่าไหร่นะคะอาจจะเป็นคนที่ มองว่านะคะโดดเด่นในเรื่องของอาชีพการทำงานแหละโดดเด่นในเรื่องของการแต่งเนื้อแต่งตัวดูทันสมัยดูไฮโซดูมีชื่อเสียงนะดูแบบสวยดูหล่อดูเก่งดูฉลาดนะคะแต่มักที่จะไม่สมหวังในเรื่องของความรัก นะคะผิดหวังในเรื่องของความรักแหละ แล้วก็เหมือนกับ อาจที่จะถูกปฏิเสธนะคะความรักด้วยหรือว่าเรียกว่าพลังงานของคุณเนี่ยคือเหมือนต้องการใครสักคนหนึ่งมาเยียวยาหัวใจของคุณหรือว่ารอใครสักคนหนึ่งกลับมาก็ได้ เป็นพลังงานของการที่เหมือนกับมีการ พบเจอเหตุการณ์เรื่องราวที่ทำให้คุณนะ สะเทือนจิตใจของคุณอะนะคะเป็นพลังงานของพ่อแม่แม่ที่แบบ เหมือนปิดกั้นตัวเอง นะคะในเรื่องราวของความรักแต่ว่าคือมักที่จะ โดดเด่นในเรื่องราวของการเงินหรือว่าอาชีพการงานดูมีเสน่ห์นะคะแต่ว่า ทำไมถึงไม่สมหวังในเรื่องราวของความรักทั้งๆที่แบบคือทำบุญก็เยอะ ดูมีบารมีนะคะแต่เหมือนกับทำดีกับใคร นะก็ทำดีไม่ขึ้นนะก็เลยเลือกที่อาจจะเหมือนกับว่าโสดหรือว่าอยู่คนเดียวนะคะไม่ชอบที่จะสังคมกับใครไม่ค่อยจะมีเพื่อนฝูงนะคะโฟกัสที่การทำงานหรือว่านะโฟกัสที่ การรักตัวเองด้วยหรือว่านะโฟกัสที่ครอบครัวของตัวเองซะส่วนใหญ่นะคะ พลังงานของคุณเนาะ คุณโดดเด่นซะขนาดนี้นะเป็นราชินีผู้เลอโฉมนะเป็นราชาราชินีผู้เลอโฉมผู้ทรงคุณค่าผู้โดดเด่น มีชื่อเสียงโด่งดังนะคะ โดยสายตาคนอื่นแล้วพฤติกรรมของคุณนะคะตกเป็นเป้าสายตาของใครคุณจะรู้บ้างไหม ว่าคุณอยู่ในเป้าสายตาของใครนะคะใครแอบเมียงมองแอบส่อง เรียกว่าแอบจับตามองคุณอยู่นะคะคุณตกเป็นเป้าสายตาของใครมาดูซิพลังงานของเขาคนนี้ที่จับจ้องมาที่คุณนะคะ คุณเลอค่าอะไรขนาดนี้เป็นพลังงานของ The High Priestess นะคะผู้หญิงผู้ชายที่เขา เป็นคนอยู่เบื้องหลังอะนะคะเป็นคนที่มีเซนส์เป็นคนที่มีพลังงานของความที่ แอบทำอะไรลับหลังคุณนะอยู่เบื้องหลังคุณ นะคะ อุ้ยเซนส์ นะโชคชะตานะพลังงานของความที่เรียกว่า อาจจะจับจ้องณที่ผลงานของคุณก็ได้ชีวิตของคุณด้วยก็ได้นะ เขาเหมือนจับผิดชีวิตของคุณอะนะคะหรือว่ากำลังที่จะกำหนดชะตาชีวิตของคุณนะมองเป็นในเรื่องของโอกาส นะคะผู้หญิงผู้ชายคนนี้นะ The High Priestess นะเป็นพลังงานของคนที่ อยู่เบื้องหลัง นะคะหรือว่าพลังงานของ ราชินีพระจันทร์ ที่กำลังที่จะมองมาที่คุณส่องมาที่คุณ เพื่อที่จะทดสอบ นะคะอะไรกับคุณบางอย่างหรือว่าให้โอกาสอะไรกับคุณบางอย่าง บางคนท่านนะคะตัวคุณก็เซนส์รู้แล้วก็สัมผัสได้แหละ ว่าเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นกับคุณนะชีวิตของคุณทำไม ทั้งๆที่ชีวิตของคุณดีทุกอย่างเลย perfect ทุกอย่างเลย แต่ความรักทำไมถึงไม่สมหวังทำไมฉันถึงไม่มีแฟนสักที หรือว่าไม่มีใครมาจีบฉันแบบจริงจังสักทีอะนะทั้งๆที่คุณก็เปิดใจ แต่บางคนบางท่านก็มีพลังงานของคนที่ อกหักผิดหวังเสียใจในเรื่องความรักมาเยอะแยะมากมาย นะคะ แต่ก็เหมือนกับว่า เหมือนชะตาฟ้าลิขิตกำหนดให้คุณ ต้องไปพบเจอ คู่รักเก่า นะคะ โชคชะตาที่แบบเหมือนเป็นพรหมลิขิตอะ เป็นคนเก่าความสัมพันธ์เก่านะ พลังงานของคนเนี้ย ผู้หญิงผู้ชายที่เซนส์สัมผัสได้ว่าคุณคือเนื้อคู่ของเขา เขาจับจ้องมองคุณอยู่ณที่ไกลๆ แต่เขาไม่ยอมเข้ามาหาคุณ นะคะ เป็นพลังงานของความรัก เป็นพลังงานของหญิงสาวชายหนุ่มที่รักคุณจริงจังที่อยากจะใช้ชีวิตครอบครัวกับคุณ จับจ้องเฝ้ามองคุณอยู่ณที่ไกลๆนะ เหมือนกับอยู่บนพระจันทร์เลยอะเหมือนกระต่ายหมายจันทร์อะนะคะ ซึ่งนะพลังงานคุณเหมือนเป็นดวงจันทร์ แต่เขาเป็นกระต่าย นะคะ ที่หมายปองจ้องคุณอยู่นะคะ แล้วก็ไม่กล้าที่จะเผชิญหน้ากับคุณนะ พลังงานของผู้หญิงผู้ชายคนนี้ ชอบคุณมากๆ รู้สึกนะ สัมผัสถึงพลังงานอะไรบางอย่างในตัวคุณที่แบบรู้สึกว่า หลงไหล ปลาบปลื้ม ชื่นชม ในสิ่งที่คุณเป็น ในสิ่งที่คุณทำ นะคะ แล้วเขาก็รู้ว่าเขาคือเนื้อคู่ของคุณด้วย คือมันมีความแปลกประหลาดตรงที่ตัวเขาเนี่ยอยากจะจีบคุณ แต่เขาไม่แสดงตัวตนนี่สินะ พลังงานของหญิงสาวชายหนุ่มคนนี้ นะคะ เรามาดูกันว่า เขาคนนี้นะคะ ที่จับจ้องนะ คุณนะ คุณตกเป็นเป้าสายตาของเขาเนี่ย เขาคิดจะทำอะไรกับคุณนะคะ แรนดอม ผู้หญิงผู้ชายคนนี้คิดจะทำอะไรกับคุณคะ จ้องมองกันสักขนาดนี้ จับจ้องคุณสักขนาดนี้นะคะ หลงไหลคุณสักขนาดนี้ The Fool นะคะ จะทำอะไรอ่ะ The Fool เนี่ยเป็นพลังงานของหญิงสาวชายหนุ่มที่เขาอ่ะ รักคุณนะ แต่ยังไม่ต้องการที่จะผูกมัดคุณ นะคะ อยู่ไม่ใกล้ไม่ไกลเลยนะ พลังงานของหญิงสาวชายหนุ่มคนเนี้ยที่แบบเหมือนเฝ้ามองที่จะ หมายปองคุณนะ เป็นครอบครัว คุณคือความสุขของเขา ขอให้เขาได้มองคุณเถอะ นะคะ ขอให้ได้มองเถอะนะ ไม่ว่าคุณจะแบบ จะรู้สึกยังไงกับเขาก็ตามแต่ คุณจะรู้สึกว่าเขาเป็นศัตรู คุณจะรู้สึกว่าเขาอ่ะเป็นคนที่เหมือนกับเป็นศัตรูกับคุณอ่ะนะคะ เป็นคนที่เรียกว่าไม่ชอบคุณ ไม่ถูก เรียกว่า ไม่ถูกชะตากับคุณก็ได้นะ หรือว่าคนคนนี้คือแบบเหมือนชอบแกล้งคุณ ชอบพูดจาละลานคุณนะ ชอบเหมือนกับว่า ทำให้คุณโกรธ ให้คุณโมโห นะ ชอบทดสอบคุณเนี่ย คนคนนี้จริงๆแล้วคือชอบคุณรักคุณมากเลยนะ นะคะ ทั้งๆที่หลงไหลในตัวคุณมากเลย ชอบคุณมาก นะคะ ชอบ สิ่งที่คุณทำ บางคนท่านคือแบบคุณโดดเด่นใน เรียกว่าโซเชียลอินเทอร์เน็ตอะไรต่างๆเนี่ยนะคะเขาหลงใหลคุณนะเขาอยากจีบคุณน่ะนะคะจะให้ทำยังไงดีเป็นพลังงานของหญิงสาวชายหนุ่มที่ไม่กล้าที่จะเผชิญหน้ากับคุณจริงๆไม่กล้าทักข้อความมาหาด้วย นะคะปลื้มขนาดนี้ชอบขนาดนี้หลงไหลขนาดนี้ยังไม่ทักมาอีกนะคะจะเอาไงกันแน่นะเอาไหมนะคะเป็นพลังงานของชายหนุ่มหญิงสาวที่หลงไหลคุณนะคะอาจจะมีการส่อง มีการดูคุณผ่านโซเชียลไลน์แล้วก็เป็นพลังงานของ The Hierophant ครูบาอาจารย์ นะอาชีพการงานของเขารู้สึกว่าอาจจะเป็นครูก็ได้อาจจะเป็นหมอดูก็ได้อาจจะเป็นไลฟ์โค้ชก็ได้ที่ส่องดูพฤติกรรมของคุณนะคะแล้วก็รู้สึกว่า ความรักของคุณและเขา มันเหมือนกับว่าโชคชะตามันกลั่นแกล้งนะคะให้คุณกับเขามันดูแตกต่างกัน อาจจะเป็นอาชีพการงานของคุณและเขาก็ได้ที่ทำให้เขารู้สึกว่า เขา ด้อยค่าไปกว่าคุณนะคะคนคนนี้คือแบบคลั่งไคล้ในตัวคุณมากเลยอยากจะจีบคุณอ่ะ แต่ไม่ยอมไม่กล้าจีบปฏิเสธนะผุบผุบโผล่อยู่นั่นแหละนะคะแล้วก็เป็นพลังงานของ The Emperor ที่แบบอกหักผิดหวังเสียใจมานะผิดพลาดล้มเหลวในเรื่องของความรักมาแล้วก็มาเจอคุณเนี่ยมาถูกชะตากับคุณเนี่ยคาดหวังถึงอยากจะแต่งงานกับคุณเลยนะแต่คือแบบไม่คุยอ่ะนะคะ ทำไมก่อนทำไมถึงไม่คุยล่ะ คุยมาสิทักมาสิ นะคะคุณตกเป็นเป้าสายตาของเขาขนาดนี้เขาคิดจะทำอะไรกับคุณนะคะจ้องมองขนาดนี้นะคะแล้วก็แบบนั่งแบบทรงพระราชาเลยนะคะ ทรงพระราชาทรงพระราชินีที่แบบเหมือนกับว่า จ้องมองคุณนะอยู่ในพื้นที่ของเขา แล้วก็ทำอะไรบางสิ่งบางอย่างที่เหมือนกับว่าทำให้ตัวเองรู้สึกดีอะนะเหมือนปลอบใจตัวเองมานาน อารมณ์ที่เหมือนกับว่า อยู่ใกล้ก็เหมือนไกลนะคะคุยได้ก็แบบไม่ยอมคุยอะไรเงี้ยนะคะก็เป็นใบ้ไปซะงั้นนะคะแล้วก็นะพลังงานของคนนี้คือแบบ5ถ้วยเนี่ยเจ็บปวดนะรวดร้าวเสียใจ รู้สึกว่า คือคนคนนี้ผิดหวังนะจากความรักในอดีตด้วย ผิดหวังมาจากในเรื่องของการแต่งงานการใช้ชีวิตคู่ด้วยก็ได้เป็นพลังงานของพ่อม่ายแม่ม่ายด้วยก็ได้ แล้วก็รู้สึกว่าเขาเนี่ยเหมือนไม่กล้าที่จะมีแฟนอีกเลยอะ อารมณ์ที่ไม่กล้ามีแฟนไม่กล้าจีบใครไม่กล้าสนใจใครทั้งที่ตัวเขาก็ไม่ได้ขี้ริ้วขี้เหร่อะไรนะ แต่เขาก็เหมือนกับจ้องคุณอยู่นั่นแหละมองคุณอยู่นั่นแหละตามคุณอยู่นั่นแหละนะคะบางทีก็ตามหึงตามหวงเนาะนะคะก็ไม่ทำอะไรอยู่ดีอะจ้องเหรียญที่อยู่ในมือนะคะมาดูซิว่าแล้วเขาคิดจะทำอะไรคุณไหมคุณตกเป็นเป้าสายตาเขาขนาดนี้ ไม่อะ8ถ้วยอะคุณ นะใจปลาซิวมากๆเลยผู้หญิงผู้ชายคนนี้ เป็นพลังงานของหนุ่มน้อยคนทางไกลคนต่างจังหวัดนะพลังงานของคนรักเก่าความสัมพันธ์เก่า คนที่เขาเนี่ยนะคะเคยเป็น คนที่คุณหลงรักด้วยนะ เคยเป็นคนที่คุณให้ความช่วยเหลือด้วยนะเคยปรึกษากับคุณเคยคุยกับคุณ นะคะแล้วก็เคยคาดหวังความสัมพันธ์ที่จริงจังกับคุณด้วย นะคะอดีตทำให้คุณเสียใจ อดีตปฏิเสธความรักความสัมพันธ์จากคุณอดีตคุณเคยชอบเขามากๆ แต่ตอนนี้ นะคะ คุณอาจจะเฉยๆกับเขาแล้ว คุณอาจจะไม่สนใจเขาแล้วแหละนะเขาก็หวังเป็นอย่างยิ่งเลยว่าตัวเขาเนี่ยนะจะมีโอกาสสักครั้งหนึ่งในชีวิต นะที่จะก้าวเข้ามาในชีวิตของคุณนะ หวังแบบว่าจะเป็น ส่วนหนึ่งในชีวิตของคุณนะหวังจะจีบคุณนะแต่คือไม่กล้าอดีตเคยเหมือนกับทำทีท่าว่าแบบเหมือนจะมาขอคำปรึกษาจากคุณขอคำแนะนำจากคุณ นะคะมาดูซิว่า เหตุการณ์ที่กำลังจะเกิดขึ้นนะคะคุณตกเป็นเป้าสายตาของเขาแล้วเขาคิดจะทำอะไรกับคุณบ้าง The Sun นะคะคุณคือความสุขของเขา คุณคือความสำเร็จนะคือเป้าหมายที่ชัดเจนของเขาเลย The Sun อะนะแต่ตอนนี้เขารู้สึกว่า ชีวิตของเขาเมื่อไม่มีคุณนะคะสนใจเขาแล้วเขารู้สึกนะกำลังจะสิ้นหวัง กำลังจะหมดหวัง นะคะคนคนนี้คือแบบเหมือนอาจจะเคยเป็นคนที่คุณเคยวิ่งไล่ตามเขาอะแล้วคุณก็นิ่งไป แล้วคุณก็ไปโฟกัสสิ่งอื่นไปโฟกัสชีวิตของตัวเองไปสนใจคนอื่นด้วยเขาบอกว่าคุณอะ หยุดสนใจเขาแล้วคุณไม่สนใจเขาแล้วตอนนี้เขากลับเป็นคนที่นะมาสนใจคุณเขากลับเป็นคนที่หลงรักคุณแน่ The Star เนี่ยนะคะปลาบปลื้มชื่นชมนะคะรูปร่างหน้าตาของคุณความสวยความเก่งความฉลาดของคุณ นะแล้วก็เหมือนกับว่ามาคิดดูอีกทีอ่ะ เขาจะมีโอกาสไหมกับการที่จะเข้ามาในชีวิตของคุณอีกครั้งหนึ่งอ่ะ นะคะคนคนนี้เป็นพลังงานของ คนที่เคย ถูกคุณรักนะคะเป็นอดีตคนรักเนาะ มาดูซิว่านะคะเขาคิดจะทำอะไรกับคุณอีก พลังงานของเขาคนนี้คิดจะทำอะไร เขาบอกว่าตอนนี้คือแบบรู้สึกท้อแท้จังเลยอะ รู้สึกสมองมันตื้อๆไปหมดเลย มันคิดจะทำอะไรไม่ถูกเลยอะ คือไม่รู้จะไปปรึกษาใครไม่รู้จะถามใครดี ไม่รู้จะแสดงออกยังไงดีได้แต่ส่องได้แต่มองได้แต่ดูได้แต่เฝ้ารอ แล้วก็เหมือนกับว่า คิดอยู่ในหัวตลอดเวลานะคะว่า เนี่ยเมื่อไหร่คุณจะมาหาเขาสักทีเมื่อไหร่คุณจะทักมาเมื่อไหร่คุณจะแบบเหมือนส่งสัญญาณบอกเขา ว่าคุณน่ะยังคิดถึงเขาอยู่เขาเริ่มรู้สึกไม่มั่นใจเลยอะนะคะ ในสิ่งที่ คุณเคยทำกับเขาอะ คือเขารู้สึกไม่มั่นใจเลยนะณช่วงเวลาที่ผ่านมาคุณอาจจะเคยส่งข้อความหาเขาใช่ไหมเคยคุยกับเขา เคยเป็นคนนะที่แบบ ส่งข้อความหาเขาก่อนอะแต่ตอนนี้คุณแบบนิ่งคุณปิดกั้นตัวเองอะ คุณไม่เปิดโอกาส ให้เขาแบบเข้าไปแก้ตัวเลยอะนะคะแปดดาบตรงนี้คือตัวคุณเนี่ย เป็นคนอาจจะเหมือนกับว่าเป็นคนที่ตัดความสัมพันธ์ตรงนี้เลยก็ได้นะคะคือเหมือนกับว่าเขาอาจจะเฉยใส่คุณเสร็จแล้ว คุณก็เลยเหมือนกับตัดใจนะคะคือรอมันตั้งนานแล้วอะ เขาก็ยังไม่ทำอะไรนะเขาก็ยังไม่เคลียร์ตัวเองเขาก็ยังไม่ชัดเจน นะก็เลยทำให้ตัวคุณเหมือนกับถอดใจละนะไม่สนใจเขาแล้ว นะสิ่งที่เขาเหมือนว่าจ้องมองคุณนะคุณตกเป็นเป้าสายตาของเขาเขาเฝ้ามองคุณอยู่ในพื้นที่ของเขา ในความรู้สึกที่แบบโหยหาคร่ำครวญนะคะแล้วก็อยากจะมาเจอคุณอยากจะพูดอยากจะบอกอยากจะอธิบายอะไรบางสิ่งบางอย่างที่แบบมันจุกในอกอะนะคะในหัวใจของเขาอะมีคุณเป็น The Empress นะเป็นคนที่เขาอยากจะ ใช้ชีวิตคู่หรือว่าอยากจะให้คุณมาเป็นแฟนเนี่ยคือ เขาก็ไม่รู้เหมือนกันว่าทำไมเขาถึง เลิกคิดถึงคุณไม่ได้ทำไมเขาถึงยังตามหึงตามหวงคุณอยู่ ทำไมเขาถึงยังเหมือนกับว่า รู้สึกเจ็บปวดเสียใจ กับคุณทั้งที่ตอนนั้นน่ะ เขาปล่อยให้คุณเดินจากเขาไปเองอะนะคะคนคนนี้ เป็นพลังงานของคนที่เคยปฏิเสธคุณนั่นแหละ แต่นะคะในความรู้สึกของเขาคือแบบ The Wheel of Fortune คุณคือเนื้อคู่ของเขาอะนะคะโดยที่เขาแบบคิดถึงคุณมาตลอดเลยนะในขณะที่เขาอาจจะไปใช้ชีวิต หรือว่าไปจีบคนอื่นนะไปใช้ชีวิตเสเพลเรื่อยเปื่อยของเขา นะแต่คนที่อยู่ในใจเขาตลอดเวลาคือคุณเนี่ย The Empress The Wheel เนี่ยนะคะคุณคือเนื้อคู่ของเขาที่เขาไม่สามารถจะลืมคุณได้ นะคนคนนี้เฝ้ามองคุณ คุณอยู่ในเป้าสายตาของเขาตลอดนะคะแล้วอนาคตข้างหน้าจะเป็นอย่างไร ความรักของคุณและเขานะคะ เริ่มต้นใหม่ได้ไหม นะคะแล้วก็แบบ The Temperance เห็นไหมเขาบอกว่าเนี่ย เขาอยากจะ เริ่มต้นใหม่กับคุณเขาอยากจะติดต่อมาหาคุณเขาอยากจะเดินทางมาหาคุณ เขาอยากจะเหมือนกับว่า กลับมามีชีวิตชีวาอีกครั้งหนึ่งอยากจะกลับมามีความสุขอีกครั้งหนึ่งอะนะคะประมาณที่ อยากจะได้ความรัก ความรู้สึกดีๆจากคุณอะนะคะอยากจะได้เหมือนกับว่าให้คุณมาวิ่งตามเขาหน่อย นะคะให้คุณมาแบบสนใจเขาหน่อย นะคะสถานะอะไรก็ได้ เพื่อนก็ได้ นะจะให้เขาเป็นแบบเป็นเพื่อนก่อนก็ได้จนกว่าคุณจะมั่นใจ นะแล้วก็เชื่อใจใน พฤติกรรมของเขาอะนะคะบางคนท่านคือแบบว่าความสัมพันธ์คือเขาแบบ จะหลอกคุณเนี่ยนะคะจะหลอกแบบ หลอกให้คุณตายใจด้วย The Devil 1 คทา หลอกให้คุณเชื่อใจกับพฤติกรรมคำพูดของเขา นะขอให้คุณเหมือนกับเปิดโอกาสให้เขากลับมาในชีวิตอีกครั้งหนึ่งนะคะแล้วเขาจะทำทุกอย่างเลย นะคะคือคุณจะให้เขาอยู่ในสถานะอะไรก็ได้เป็นเพื่อนก็ได้นะคะ เป็นประมาณที่แบบบางคนท่านคือ เจอพฤติกรรมของคนที่ยัง friendly นะยังสนุกสนานยังกินเที่ยวดื่มยังสำมะเลเทเมาหรือว่าเขายังมีพฤติกรรมของการติดเหล้าเมายาอยู่นะเนี่ยนะคะหรือว่าถ้าแบบเขาไม่ได้เที่ยวผู้หญิงเขาไม่ได้ติดผู้หญิงเขาก็ติดเหล้าอยู่นะคะแต่เขาก็รักคุณมากเลย นะเขาบอกว่าเขาอยากจะไปแก้ไข พฤติกรรมของเขาอยากจะไปเลิกเหล้าถ้าเขาติดเหล้า นะคะติดแอลกอฮอลิซึมหรือว่าถ้าเขาติดเพื่อนติดฝูงเขาก็จะอยากจะเปลี่ยนพฤติกรรมของเขา นะคนคนนี้คือแบบเสียใจมากๆเลยที่เขาไม่สามารถที่จะเปลี่ยนแปลงตัวเองได้ตอนนี้นะคะได้แต่เฝ้ามองคุณ นะ คุณอยู่ในสายตาของเขาแล้วก็ทำตาละห้อยละเหียนะคะน่าสงสารมากเลยทำตาปิบๆนะคะ คิดถึงแต่อดีตเนาะเรามาดูซิว่าไพ่แนะนำอะไรเมื่อคุณตกเป็นเป้าสายตาของคนคนนี้แล้วไพ่อยากจะบอกอะไร The Justice เด็ดขาดค่ะ เชื่อมั่นนะในเซนส์ของคุณ เชื่อมั่นในสิ่งที่คุณสัมผัสได้นะคะคุณสามารถที่จะนะบงการหรือว่าบอกคนคนนี้ได้นะโดยการที่คุณอย่าไปคาดหวังนะว่าคนคนนี้จะเปลี่ยนแปลงเพื่อคุณ แต่จงนะใช้ความสม่ำเสมอเสมอต้นเสมอปลายในพฤติกรรมของเขาเนี่ย นะคะคือให้โอกาสในระดับหนึ่งอะของการที่เป็น King of Pentacles นะคะ การตัดสินใจว่าเขาเนี่ยกลับตัวกลับใจแล้วเป็นผู้หลักผู้ใหญ่เป็นคนที่เหมือนกับพึ่งพาได้ในเรื่องของการเงิน นะคะ สามารถที่จะคาดหวังได้ในเรื่องของอาชีพการงานเขาไม่ได้จะมาหวังพึ่งคุณในเรื่องของการเงินก็พอแล้ว นะคะส่วนเรื่องอื่นเนี่ยนะค่อยๆจะลด นะทีละอย่างลงไปเนาะให้คุณโฟกัสนะในเรื่องของการเงินความมั่นคงในชีวิต นะถ้าคนคนนี้จะกลับมานะคะคุณตกเป็นเป้าสายตาของเขาเพราะว่าเขาก็ตรวจสอบเรื่องของพฤติกรรมการใช้ชีวิตของคุณการทำงานของคุณการเงินของคุณด้วยนะคะเพราะว่าเหมือนเขาจะจริงจังกับคุณแหละ นะอยู่ในพื้นที่ของเขาก็ให้เหมือนกับว่านะโพสต์ดีๆหน่อยนะทำตัวดีๆหน่อย นะดูแบบเป็นผู้หลักผู้ใหญ่หน่อยนะคะทำตัวนิ่งๆ นะเขาชอบแบบ ผู้หญิงผู้ชายที่เหมือนกับว่ามีความมั่นคงในชีวิตนะคะจะทำให้คนคนนี้เหมือนกับ เรียกว่าเป็นของตายของคุณนะประมาณนี้เลยนะคนคนนี้แอบหน้าที่จะเหมือนกับว่า คาดหวังในความสัมพันธ์อนาคตข้างหน้ากับคุณด้วยนะการที่คุณตกเป็นเป้าสายตาของคนคนนี้ก็คงจะเหมือนกับเขาคาดหวังการใช้ชีวิตคู่การแต่งงานกับคุณนั่นเองนะคะก็กด subscribe ไลค์แชร์เราพลังงานด้วยเนาะขอบคุณทุกการติดตามค่ะ